กับปลายปากกาเรานี่ล่ะครับ เศรษฐกิจช่วงนี้ก็บ่ดีทุกสาขาอาชีพได้รับ เราอยากให้การเมืองมันเป็นจั่งใด เศรษฐกิจเป็นแบบใด เราก็ไปใช้ใช้เสียงนะครับ อ่า มันเป็นจั่งซั้นล่ะนะ ทุก ทุกมื้อนี้เป็นจั่งซั้นล่ะนะครับ บ่มีอิหยังยืนยงมั่นคงถาวรนะครับ บ่มี มีแต่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องธรรมดาของวิถีชีวิต สิ่งมีชีวิต สิ่งบ่มีชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปตามประสา กาลเวลาเปลี่ยนไปนะครับ ใจคนก็เปลี่ยนแปร สิ่งของก็เปลี่ยนไปตามกาลตามยุคตามสมัย ความเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยเรื่อยครับ การศึกษาก็ไปเรื่อยเรื่อยนะครับ อืม อากาศในช่วงนี้ก็เย็นเย็นสำบายสำบายอยู่ เข้าสู่เดือนหน้าจักสิร้อนจักสิหนาวจักสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องทุกมื้อนี้ แต่เก่าแต่กี้นี่บ่เป็นจั่งซี้นะครับ อั่น สภาพสิ่งแวดล้อม เคยถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยู่เดะว่า คันย้อนกลับไปยุ่น อ่า รุ่นยุคพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ ยุคจักสามสิบปีสี่สิบปีคืนหลังห้าสิบปีไป คืนหลังกับยุคทันสมัยมีโทรศัพท์ใช้นี่ ถามพ่อตู้แม่ตู้ถามพ่อใหญ่แม่ใหญ่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่ หว่างห้าสิบคืนหลังนี่ เพิ่นว่าอยากถามเพิ่นว่า อ่า อยากให้มันเป็นแบบใด อยากมักแบบนี้หรือว่าอยากคืนไปในอดีต ผู้เฒ่าเพิ่นว่าจั่งใดครับรู้บ่ เพิ่นบอกว่า โอ้ย คันมันสิลำมาก ลำบากนะครับ ทุกข์ยากคือทุกมื้อนี้ กลับไปอยู่ในอดีตดีกว่า บ่อยากให้มันเจริญว่าซั้น เจริญหลายก็ทุกข์หลาย คือว่าจั่งซั้นน้อบัดทีนี้เนาะ แต่กี้ความเท่าเทียมกันก็คือวิถีชีวิตของเกษตรนะครับ เกษตรกรนี่ล่ะ อ่า เกษตรกรเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ การศึกษาก็บ่ต้องไปศึกษาอิหยังมากมาย อ่านออกเขียนได้ก็เลี้ยงของกุ้มเลี้ยงเจ้าของใหญ่ครับ ทุกมื้อนี้ต้องเรียนโรงเรียนสูงสูง โรงเรียนดีดี มีชื่อเสียง ให้ลูกเจ้าของเข้าไปเรียน เจ้าของก็อยากไปเรียน ได้อวดกัน ได้อวดหมู่อวดพวก พอไปเรียนมาแล้วบางคนก็บ่มีงานทำ ก็สิเป็นชุดเสื้อผ้า ชุดนักเรียน ชุดพละ ชุดกระปอกกระเป๋า โทรศัพท์มือถือ ส่งลูกเรียนคนหนึ่ง คันแม่นบ่มีเงินนี่ ตายครับ ที่จริงแล้วผมว่าเรียนอยู่ไสก็ได้เดะเนาะ โรงเรียนบ้านนอก ตามที่เราเคยเรียนนี่ ก็เริ่มปิดตัวลงครับพี่น้อง คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไป พ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะมีรถมีลาขึ้น บ่ว่าสิเป็นมอไซค์นี่ล่ะขึ้นไป ก็สิพาลูกเข้าไปเรียนในโรงเรียนใหญ่ใหญ่ตั่วบัดทีนี้ โอ๊ย ข้อยบ่เรียนดอกโรงเรียนบ้านนอก อยากอาย ย้านลูกอยากอาย ส่งลูกเข้าไปเรียนอยู่ในโรงเรียนในเมือง ในตัวจังหวัด จนสิบ่มีหม้องย่างโรงเรียนบางหม้อง บางที่ ลูกเจ้าเรียนไสล่ะว่าซั้น พู้นแหล้ว โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ เว้าชื่อขึ้นมาป๊าด ค่าเทอม ค่าเทอมเดือนหนึ่ง บางโรงเรียนดังดังนี่เป็นแสนก็มีนะครับ เอาขี้นี่ห้าหกเจ็ดพันไปครับ ค่าเรียน ค่าอยู่ ค่ากินนะครับ ค่าใช้จ่ายแต่ละคนจนกว่าสิจบปริญญาตรี ว่าหมด โอ้ย เป็นล้านสองล้านนะ เป็นหลายล้านก็มีนะครับ แล้วบัดทีนี้จบออกมาแล้วมาเฮ็ดงาน วุฒิปริญญาตรีเงินเดือนก็ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดขึ้นนะครับ แต่ว่ามาเฮ็ดงานแล้วก็บ่แม่นว่าสิตั้งใจเฮ็ดงานเดะ คันได้งานแล้ว เฮ็ดงานเจ้าของบ่มัก ก็คือบ่เฮ็ด ออกมาอยู่นำพ่อนำแม่ ท่างานดีดีเพิ่นว่า งานนี้บ่มัก หมู่บ่ดีเพื่อนร่วมงานบ่ ก็ออก ออกมาอยู่บ้าน